สวัสดีครับ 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 สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่นะ ปีนี้ก็ปี 2568 นะครับ สวัสดีครับ ก็เริ่มทำงานตามปกติแล้วครับ ร้านดวงดีก็ เริ่มทำงานตามปกตินะ ก็เริ่มมาอัดวิดีโอนะครับ ก็ฝากกดติดตามร้านดวงดีด้วยนะครับ ฝากกดติดตามร้านดวงดีพระเครื่องด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อที่ร้านนะครับ ก็มีช่องทางนะครับ ID Line นะครับ QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือ ID Line 061 นะ 2829787 นะครับ ช่องทางการติดต่อก็มี 2 ช่องทางนะครับ QR Code ตรงนี้นะครับ หรือเบอร์ ID Line นะครับ 061 นะ 2829787 นะครับ 2829787 061 2829787 ก็วันนี้ผมมาอัดวิดีโอนะ เป็นคลิปแรกของปีเลย เป็นคลิปแรกของปีเลย ก็มีพระเครื่องมาแนะนำหลายหลายรายการนะครับ หลายรายการนะ รายการแรกนะครับ ขออนุญาตแนะนำนี่ก่อนเลย รายการแรกขออนุญาตแนะนำ เป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ รุ่นเพชรรุ่งโรจน์นะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะรุ่นเพชรรุ่งโรจน์นะครับ นี่รุ่นเพชรรุ่งโรจน์นะ ปี2535นะ ปี2535วัดประดู่ฉิมพีนะครับ หนึ่งกล่องจะมี2องค์นะ หนึ่งกล่องมี2องค์ก็องค์ใหญ่เนี่ยเป็นองค์จัมโบ้นะ เป็นกระตุดทองคำนะครับ องค์ใหญ่เนี่ยเป็นปิดตาจัมโบ้นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู องค์ใหญ่เป็นแบบนี้นะ เป็นกระตุดทองคำแบบนี้นะครับ นี่กระตุดทองคำเห็นไหมเห็นไหมครับ กระตุดทองคำแบบนี้นะ พระสวยเดิมเลย สวยเดิมและสมบูรณ์นะครับ ต้องบอกก่อนว่าพระเนี่ย สวยเดิมและสมบูรณ์นะครับ สวยเดิมและสมบูรณ์เลยนี่แบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะ ใช้ผงเก่าของหลวงปู่โต๊ะนะครับ มาจัดสร้างนะ ปิดตาวัดประดู่ฉิมพีนะพร้อมกล่องเดิมเลยปี2535ครับ ปี2535กระตุดทองคำ แบบนี้ กระตุดทองคำแบบนี้แบบนี้นะครับนี่พระสวยเดิมจริงๆนะ พระสวยเดิมองค์แรกเป็นปิดตาจัมโบ้ครับ องค์ที่สองเนี่ย ก็จะเป็นปิดตาแต่เป็นพิมพ์เล็กลงมานะครับ เป็นพิมพ์เล็กลงมา อันนี้จะเป็นกระตุดเงินนะครับ เป็นกระตุดเงินสองดอก เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เป็นกระตุดเงินสองดอกเป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เป็นแบบนี้ พระเนี่ยได้ความสวยเดิมเลยนะ ได้สวยเดิมเลยนะพระได้ความสวยเดิมเลย และก็แถมเนี่ยยังพร้อมกล่องเดิมอีกครับ มาพร้อมกล่องเดิมนะ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลย มาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลย หน้าตู้เนี่ยอยู่ประมาณ 3,000 บาทนะ ต้องบอกก่อนว่าราคาหน้าตู้กับราคาที่น้องอัดวิดีโอขายเนี่ย หรือน้องไลฟ์ขายเนี่ย น้องจะขายต่ำกว่าตามหน้าตู้นะ ต้องบอกว่าน้องซื้อได้ถูกกว่า น้องจะหาซื้อได้ค่อนข้างที่จะถูกกว่าตามหน้าตู้ แล้วก็ประกันพระแท้ให้ด้วยนะ เนี่ยน้องเปิดบูชาอยู่นะ องค์ละกล่องละ 1,800 บาทครับ กล่องละ 1,800 บาทนะ น้องมีแบ่ง3กล่องนะครับ น้องมีแบ่ง3กล่องแบบนี้ สวยเดิมเลยทั้ง3กล่องนะ สวยเดิมเลยราคานี้เล้าใจมาก บอกพี่ๆได้เลยว่าราคาเนี้ยเล้าใจมาก 1,800 บาท ได้2องค์นะครับ 1,800 บาทได้2องค์นะครับนี่แบบนี้เลย 1,800 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศไม่บวกเพิ่มนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศไม่บวกเพิ่มนะครับ 1,800 บาทแบบนี้ หน้าตู้ 3,000 กว่านะบอกเลยหน้าตู้ 3,000 กว่านะจริงๆน้องไม่ได้โกหกนะครับน้องไม่ได้โกหกไม่ได้อุปโลกขึ้นมาเลยจริงๆหน้าตู้ 3,000 กว่านะน้องเคยถามหน้าตู้ 3,500 3,600 นะ แต่เนี่ยน้องไปเดินสนามได้มาราคาพิเศษ น้องก็เลยจัดมาหมดร้านเลยเหมือนกันเขามีอยู่3องค์ที่ร้านก็จัดมาหมดเลย ราคามาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับราคามาแบ่งปันพี่ๆ FC 1,800 บาทนะราคานี้เร้าใจมาก 1,800 บาทนะใครสนใจก็ทักมานะครับพระปิดตาหลวงปู่โตะนะครับ รุ่นเพชรรุ่งโรจน์ปี 2535 นะน้องมีแบ่งอยู่3กล่องนะ 1,800 บาทครับราคานี้เลย 1,800 บาทโอเคนะครับ โอเคครับนี่ 1,800 บาทรายการต่อไปนะครับก็นี่เลย เป็นพระประสบการณ์ ทำไมถึงเรียกพระประสบการณ์พระประสบการณ์เรือหลวงล่มนะครับ เมื่อ ครึ่งปีที่ผ่านมาหรือประมาณปีหนึ่งนะครับเรือหลวงล่มจำได้ไหมครับเรือหลวงล่มนะครับที่ว่ามีทหารรอดตายหลายท่านนะครับ ที่ลอยคออยู่เป็นสิบสิบวันนะครับเนี่ยห้อยพระรุ่นนี้นะครับเกศามหาลาภนะครับ พระผงเกศามหาลาภนะเป็นแบบนี้เนี่ยห้อยพระรุ่นนี้นะครับหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะเป็นพระประสบการณ์เลยต้องบอกก่อนว่าพระประสบการณ์เลยช่วงที่เรือหลวงล่มใหม่ๆเนี่ย พระรุ่นนี้จับต้องไม่ได้เลยราคาองค์ละเกือบหมื่นเลยนะ 5,000 6,000 7,000 แล้วแต่เขาขายเลยนะแต่ปัจจุบันเนี้ยน้องเอามาราคาไม่แพงน้องมาแบ่งปันให้และก็แถมว่าพระรุ่นนี้ มีประสบการณ์ด้วยนะครับเขาเรียกว่าพระผงเกศามหาลาภนะครับ พระผงเกศามหาลาภหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะหรือหลวงปู่ศรีฉันทสิริวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ ในนามของพระสงฆ์องค์เนี้ยในบรรดาเซียนเขาเรียกว่าพระอรหันต์เจ็ดแผ่นดินนะครับซึ่งหลวงปู่ศรีเนี่ยมีอายุที่ยืนยาวมากครับยืนยาวที่สุดนะครับของพระประเทศไทยเนี่ย ยืนยาวที่สุดนะครับ128 ปีนะครับอยู่7รัชกาลนะ ลองไปหาประวัติใน Google ดูนะครับพระอรหันต์เจ็ดแผ่นดินหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคเนี่ย ได้จัดสร้างพระรุ่นนี้มาเกศามหาลาภ จัดสร้างปี 2519นะเป็นพระสุดยอดประสบการณ์เลยนะเนี่ยเรือหลวงล่มต้องบอกว่าเรือหลวงล่มนะครับเนี่ยเรือหลวงล่ม เป็นแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นพระปิดตานะทำไมถึงเรียกเกศามหาลาภนะพระรุ่นนี้ส่วนมากนะครับจะมีมวลสารเกศาของหลวงปู่ศรีจะติดอยู่นะเกือบทุกองค์นะเท่าที่เจอนะครับเท่าที่เจอเนี่ยจะมีอยู่เกือบทุกองค์นะจะอยู่ตามซอกไหนเท่านั้นแหละแต่ส่วนมากที่พบเจอเนี่ย จะมีนะครับและพระชุดเนี้ยที่ผมได้มาเนี่ยมีกล่องมาให้ด้วยนะมีกล่องมาให้ด้วยเลย ราคาแบ่งปันเลยนะราคาแบ่งปันใครเห็นคลิปนี้เท่านั้น 1,500 บาท ราคาแบ่งปันเลยใครเห็นคลิปนี้เท่านั้นนะ 1,500 บาทมีแบ่งอยู่3องค์นะมีแบ่งอยู่3องค์ พระผงเกศามหาลาภนะครับหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะนี่ใครอยากได้ ใครอยากได้หรือใครสนใครอยากได้หรือใครสนใจทักมาได้เลยนะ ทักมาได้เลยแม่เมื่อกี้จับกล้องเห็นหน้ารุดอันเห็นหน้าสุดหล่อของผม ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับทักมาได้เลยทักมาได้เลย มีแบ่งปันให้มีแบ่งปันให้3องค์นะประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเลย ประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเลยนะครับใครสนใจทักมานะครับทักมานะทักมานะครับโอเคนะครับรายการที่2ผ่านไปนะครับรายการที่3เลยก็เป็นพระปิดตารวยไม่ยั้งแล้วกันนี่ พระปิดตารวยไม่ยั้งรายการนี้แล้วกัน พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับด้านหลังเขียนว่า รายการที่15นะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับเนี่ย รายการที่15นะครับเนื้อผงพุทธคุณผสมเกศา เล็บโลหิตฟันหลวงปู่นะครับ จัดสร้างเพียง 5,507 องค์นะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนี่รายการนี้รายการที่15เนี่ย แบบนี้ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะ พร้อมกล่องเดิมๆเลยพระสวยเดิมเลยต้องบอกก่อนว่าพระเนี่ยสวยเดิมเลย พระสวยเดิมเลยเนี่ยพระสวยเดิมเลยเนี่ย3539ใช่ไหมใช่3439นะครับเลขโค้ด3439นะ เลขโค้ด3439นะครับ ใช่3439นะ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับรายการที่15นะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ จัดสร้างปี2567นะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับจัดสร้างวัดพระธาตุหมื่นหินนะนี่ใครสนใจก็ทักมาได้นะองค์ละ 5,500 บาทนะเอาองค์ละ 5,500 บาทใครสนใจทักทายมาได้เลยองค์ละ 5,500 บาทประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเลย ประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเลยโอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ